เกิดอะไรขึ้น หมากปริญอัปเดตรีวิวชีวิตก่อนแต่งงานล่าสุดโดนเจ้าสาวเนรเทศ หมากปริญสุภารัตน์กับสาวคิมเบอร์ลี่ แอนโวเทมัส วันนี้ สิบสี่ กันยายน ทั้งคู่นั้นได้จัดฉลองงานแต่งงานที่เลคโคโม ประเทศอิตาลี และอัปเดตล่าสุดจากเจ้าบ่าวหมากปริญนั้นได้ออกมาโพสต์คลิปสั้นๆลงในอินสตาแกรมเผยว่า ส่งตรงจากโคโมนะครับ ตอนนี้โดนเนรเทศออกมา นั่งอยู่คนเดียวครับ เพราะว่าในห้องเขาแต่งหน้ากันอยู่ ไม่อยากให้เห็น First Look นะครับ เราก็รอเวลาแต่งหน้าไปสิ ซึ่งนอกจากนี้หนุ่มหมากก็ยังบอกอีกด้วยว่ายังไม่ได้เห็นชุดเจ้าสาวของคิมเบอร์ลี่ เพราะเขาไม่อยากให้เห็น ตอนขนย้ายเนี่ยมาที่นี่ก็บอกให้ผมไปไกลๆ ฮู้ บอกเลยว่าแฟนคลับเนี่ยก็ต้องรอลุ้นความสวยของเจ้าสาวแล้วล่ะค่ะ ไม่ต่างจากพี่หมากเช่นเดียวกัน เพราะพี่หมากเองก็ยังไม่ได้เห็น ใกล้ที่จะได้เห็นวิวาห์ที่แสนหวานแล้วล่ะค่ะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ